อืม แม้ทุกอย่างในโลกจะเปลี่ยนไป ก็ขอให้ใจเรามั่นคงอย่าเปลี่ยนผันอย่าหวั่นไหวกับทุกเหตุการณ์ปัจจุบัน
มันเค็มไปหรือเปล่ามันเค็มไปหรือเปล่า
สิ่งเหล่านั้นไม่นานเดี๋ยวก็ผ่านไป
อ๋อ
รักษาใจให้นิ่งใสสับายสงบไม่ว่าจะพบกับเรื่องราวไหน
เดี๋ยวตัดทีหล ง อืม
ทุกอย่างในโลกมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป รักษาใจให้ใสให้ใจอยู่กับตัวเอง ความสุขของเราให้เกิดขึ้นด้วยใจเรา
<laughs> มาร์ตินชอบอะไรมาร์ติน อืม
อย่าให้ใจเรามีความสุขเพราะใครที่ไหน เพราะทุกคนใจแปรเปลี่ยนไปตามโลกที่เปลี่ยนไปไม่มีอะไรแน่นอน
ถวายบ้าง บ้าง
การรักตัวเองเป็นสิ่งที่จริงที่สุดในโลกนี้
แต่แนนชอบอันนี้ตักอันนี้ก่อนเพื่อนเลยแนนชอบ
แม้ความดีที่ใครว่ามีมากมายเท่าไหร่
เออ <laughs>
ความดีเหล่านั้นเราทำเพื่อใครๆบางทีก็ลืมห่วงใยจิตใจของตัวเอง ทั้งที่รู้ว่าในโลกนี้ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเอง บางทีเราต้องทำดีไปเพื่อให้ใครรัก ใจจมรักกับรักแท้ที่ตามหาต้องเสียใจกับความรักอยู่เรื่อยมาวันเวลาที่ให้ใครกลับมาทำร้ายใจเราเอง
อ๋อ ชอบอะไรชอบอะไร ฮะ อะไรนะ เป็ด เออเออเออ
หากจะหารักแท้ในโลกนี้ใช้เวลากี่ปีจะพบเห็น หนึ่งในล้านจะเจอไหมในสักคนอย่าดิ้นรนเสียเวลาให้มากมายรักแท้พ่อแม่เราอย่ามองข้ามสองรักแท้เดินร่วมทางชาติปางไหนเคยสุขทุกข์รักแท้จริงในชาติใดถึงเวลาคงพาใครให้รักเราให้มันคงกับรักแท้ตลอดไปใจสองใจจะรวมไว้ในรักเดี
อ่านี่ ปฐมมาเริ่ม อืมปฐมมาเริ่ม อืม ออเดิร์ฟ <laughs> โอ้แค่นี้ไม่อิ่มหรอกแล้วนี่ <laughs> มันมันข้าวเหนียวข้าวเหนียวมันเยอะไง เออ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด รักตัวเองให้มากที่สุดให้มีความสุขด้วยใจของเรา อย่าไปหวังความสุขจากความรักของใครรอวันที่รักแท้วันคืนมาทำดีกับคนรักเราเท่านั้นสิ่งล้ำค่าความดีความรักที่ร่วมทำกันมาเป็นรักแท้ทุกชาติไปไม่มีอะไรจะดีเท่าทำความดีให้ถูกคน
นี่เรียกว่าอะไร เกียบักคือแปร อ๋อแปรทอดอ๋อ เออ
ท้องแท้แม้ไฟจะร้างมันก็คงอยู่ตลอดไป
เออบานาน่า บานาน่า
รักแท้เกิดกับใจก็จะสวยตลอดกาล
อืม อืม <laughs> เออไม่สวย กินได้กี่บาทแล้วสามสิบหัวละเท่าไหร่นะ
หัวละยี่ยี่สิบสี่ก็
ยี่สิบสี่อ๋อตอนนี้กินได้กี่เปอร์กี่ยูโรแล้วยี่สิบยังยัง
ยังยังไม่ได้สิบออย
อ่าเพิ่งได้สิบออย อ่าเหลือสิบสี่ออย อืมเป็ด อืม เพิ่งมาถึงอะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รีบเลยค่ะ
กินทันเขาไหมเนี่ยมากี่คนมาคนเดียว
มาคนเดียวค่ะ
อ๋อเออ
กินทันค่ะกินทัน
กินทัน
ไว้ใจได้
เออไว้ใจได้ เอ่อยี่สิบสี่ยูโรใช่ไหม
อะไรเจ้าคะ
นี่หัวละยี่สิบสี่
สามสิบ
ฮะสามสิบ
ก็ตั้งมาสามสิบ
นะตอนนี้กินได้กี่ยูโรละ
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้กินได้กี่ยูโร ละ กินกินได้
ไม่ถึงครึ่งเลย
กินได้สิบห้ายูโรละตอนนี้ เหลือเหลืออีกครึ่ง
ยังยังยังอีกสองชั่วโมง
เอออีกสองชั่วโมงโอเคไปเรื่อยๆเออเออ speed speed speed
เป็นอะไรนะจะได้อายุแบบจะได้อายุดีขึ้นอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
มันตั้งสามสิบใช่ไหม
มันบวกค่าดื่มพร้อมอันนี้ค่าอาหาร
อ๋อค่าดื่มด้วย เป็นสามสิบ
โอ้สามสิบก็ดีลงนี่
อ่า
มันแต่ค่าอันนี้ยี่สิบห้าไว้ลูก
อ่ายี่สิบห้าอืม
อ๋อ
อืม อ่ะกิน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  เออขนมหวาน